ไม่กล้าพูดหน้ากล้องต้องใช้เทคนิคนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ อยากจะทำออนไลน์แต่ไม่กล้าสักทีวันนี้ครูนอร่าจะเอาเทคนิคดีๆมาสอนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ข้อความค่ะ หลังจากเราอัดคลิปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปค่ะ อย่างอันนี้ครูนอร่าก็จะใส่พาดหัวก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็เลือกแบบนะคะ ว่าจะเอาแบบนี้นะคะ สีนี้ขยับปรับนิดนึงนะคะ ให้อยู่ตำแหน่งที่พอดีนะ หลังจากนั้นค่ะ เรากดไปที่ข้อความมันอีกทีนะคะ มันจะขึ้นมาว่ากำหนดระยะเวลากับแก้ไขให้เลือกกำหนดระยะเวลานะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นแถบด้านล่างนะคะ ให้เราเลือกนะคะ แถบสีแดงอะเลื่อนมา เลื่อนให้แถบสีแดงมันมานะคะ นั่นก็คือระยะเวลาที่ข้อความนี้จะแสดงค่ะ ปกติก็ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด นะ ถึง สอง นาที เอ่อ ถึง สอง วินาทีนิดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความต่อไปค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่กำหนดระยะเวลานะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าครูนอร่าจะเลื่อนแถบด้านหน้ามานะคะ โดยมันจะมีแถบเงาๆของข้อความเดิมไว้อยู่ เห็นไหม แบบนี้คือมันจะซ้อนทับกัน ดังนั้นจะกระเถิบมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันซ้อนทับกันนะคะ แล้วก็ปรับระยะเวลาของด้านหลังของข้อความอีกที โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อความต่อไปนะคะอ่า ครูนอร่าก็จะใส่ข้อสองนะคะ ใช้กำหนดระยะเวลานะคะ ที่ข้อความแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ติ๊กที่คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ที่ข้อความมันก็จะขึ้นมา แล้วก็เลือกใช้กำหนดระยะเวลานะคะ แล้วก็ปรับระยะเวลาของข้อความที่เราจะให้มันแสดงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคลิปมันจะออกมาเป็นแบบไหน แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องครูนอร่านะจ๊ะ